นี่นคงททเนน้รับผมจะมาชวนเกรสฟอร์วงดนตรีครับไม่อยากมีใครสักคนช่วยปลอบดวงใจที่ทุกทน แค่สิบคนแค่ข้ามบนท้าที่มืดมนอยากให้ใครนึกถึงคุณผู้มาความรักความอบอุ่นเส้นใจวใจเรนสิไม่รู้ผู้ชายก็ไม่กันอย่างเงี้ยแกคิดอะไรอยู่อ่ะเธอไม่บอกเขาไปหรอมะนาวได้ท่า ไม่จริงฉันเพียงแค่ฝันได้เธอคอให้จบตรงนี้แล้วก็ตื่นมาคนนี้ขาดท้อม่อยสุดอ่ะมีแต่แกไม่มีคเขาผิดชอบอย่าคือดูคำว่าเพื่อนขึ้นไปอย่าพึ่งท้อสิเวลาเนี้หนาวก้าวขึ้นมาบนเส้นทางสายดนตรีแล้วนะใช้มันให้เป็นประโยชน์สิ ขอเสียงความือให้กับวง After School จากนังโรงเรียน ไม่รู้ว่าฉันเป็นใครพี่ชวนผมก่อนนี่ตัวงแกไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใครพี่นี่ก็แปลกน,นะพี่ไม่รู้หรอว่าพี่เป็นใครอะ่ะ